รู้ไว้ไม่มีเจ๊ง ถ้านักเรียนสนใจในการเทรดคริปโตเคอเรนซีนะคะ นักเรียนจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ เพราะมันสำคัญมากๆในการเทรด เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างที่มันเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้เพิ่มขึ้นไปฟังกัน อย่างมือใหม่เนาะสิ่งแรกที่เราต้องรู้เลยอะเนาะก็คือเรื่องของสินทรัพย์ที่เราจะเทรดเนาะเราต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้จริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ครูจะพูดเอาไว้ในคลิปที่แล้วไปฟังได้นะคะ แล้วก็นักเรียนต้องแยกให้ออกเนาะว่าในสินทรัพย์ตัวนั้นอ่ะมันเป็นสินทรัพย์ประเภทไหน ต้องใช้บัญชีของ spot ไหม future ไหมหรือ margin ไหมอันนี้ก็ต้องแยกให้ออกเนาะแล้วก็ข้อที่ 2 คุณต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับข่าวสาร จริงๆมันจะมีหลายอย่างเนาะแต่ครูจะยกตัวอย่างที่สำคัญสำคัญ อันดับแรกก็คือข่าวเรื่องเกี่ยวกับสินทรัพย์ที่เข้าใหม่และสินทรัพย์ที่จะออกจากตลาดนะคะ อันนี้ครูจะยกตัวอย่างการดูข่าวจาก Binance นะเนาะ Binance ไทยอะนะคะ นักเรียนเข้าไปดูที่เนี่ยตรงลูกศรเลย แล้วเวลาที่เราคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะมีข่าวอัปเดตทุกวัน เราควรที่จะมาอ่านข่าวตรงนี้ทุกวันนะคะใครเทรดของ Binance เนาะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เปิดพอร์ตแล้วก็ยังไม่ได้เริ่มลงทุนนะคะ นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของครูก็ได้เนาะที่ครูเคยพูดเอาไว้นะคะ แล้วก็ข่าวที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการเคลื่อนไหวของรายใหญ่ ซึ่ง เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวาฬนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่วาฬ alert เนี่ยนักเรียนก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของรายใหญ่ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะซื้อตามเลยเนาะเราแค่ดูว่าเอ้ยรายใหญ่เขามีการ transfer หรือสกุลใดบ้างประมาณนี้ แต่ถามว่าเราจะซื้อตามเขาไหมเราไม่ได้ซื้อตามเขา 100%ค่ะ เพราะว่าเราจะเอามาดูกราฟประกอบก่อนนะเนาะแล้วก็จะมีแหล่งข่าวจาก Investing แล้วก็ RYT9 ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็ตลาดโลก ซึ่งมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้อง แล้วก็มีผลต่อราคาสินทรัพย์นั้นๆ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องรู้ที่สำคัญมากๆ ในข้อที่ 3 ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ leverage และ funding rate funding rate ก็คืออัตราดอกเบี้ยที่คนที่ซื้อจะต้องจ่ายให้อีกฝั่งหนึ่งในทุกๆ 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง หรือ 8 ชั่วโมง ก็แล้วแต่สินทรัพย์นั้นๆ ซึ่งเรื่องค่า funding rate แต่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากบัญชี margin และบัญชี future บัญชี spot จะไม่เจอเรื่องของ funding rate และ leverage เพราะมันไม่มีนะคะ แล้วก็เรื่องของ funding rate เนี่ยเดี๋ยวครูให้ความรู้นิดนึง ถ้า funding rate มีค่าเป็นบวก แสดงว่าคนที่ซื้อ long หมายถึงซื้อขึ้นนะเนาะจะต้องจ่ายค่า funding rate เนี้ยให้กับคนที่ short แล้วถ้าสมมุติว่า funding rate เป็นลบ คนที่ short จะต้องจ่ายค่า funding rate เนี่ยให้กับคนที่ซื้อ long หรือซื้อขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้จะต้องศึกษาดีๆนะ แล้วก็มันก็จะมี timing บอกเนาะว่าเหลือเวลาอีกกี่นาที มันจะคิด funding rate กี่ชั่วโมงกี่นาที มันก็สามารถดูได้เลย 3 เรื่องนี้เป็นปัจจัยภายนอกก็จริง แต่เป็นปัจจัยภายนอกที่สำคัญมากในการเทรดคริปโต นะคะ ถ้าคุณไม่รู้ 3 เรื่องนี้มีโอกาสเจ๊งสูงนะ แล้วก็ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Technical Analysis ซึ่งในเรื่องของการเทรดคริปโตเนี่ยมีความรู้เรื่องปัจจัยภายนอกอะ่ะมันไม่พอ มันไม่สามารถที่จะพิชิตเรื่องของคริปโตได้เลย ซึ่งคริปโตเนี่ยมันจะมีความเป็น spike สูง มีความเร็วและแรง มีความผันผวนสูงกว่าหุ้นไทย 100%แทบจะ 100%นะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคที่จะเอามาดูแลหรือจะเอามาควบคุมในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เทคนิคขั้นสูงมากๆ ซึ่งนักล่าหุ้นซิ่งสอนไว้ใน Super VIP Millionaire Coaching 1 เดือนเต็มเนาะ และถ้าใครสนใจที่จะเรียน Technical Analysis นะคะ ทั้งหุ้นไทยและคริปโต ก็สามารถทักมาหาทีมงานได้ที่ Line @afterclaptrader สำหรับวันนี้ Professional Stock Trader ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย